ก่อน
มาฟังช่วงเช็คซาวด์เอาบอแมนพี่น้องขอโทษหลายๆ
เดี๋ยวมาฟังเสียงน้ำกันตัดสินใจกันได้พี่น้องเด้อนะครับ
มาฟังช่วงนักร้องออดิชั่นนะครับ
เพราะอาจจะเบรกบางช่วงนะครับอาจจะเบรกบางช่วงเพราะว่ามันยาวเกินไป
ก็มาหลายคนเลยนะครับมื้อนี้มา5คนนะครับ
พ่อหลอดได้ไหม หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อลีน่าค่ะ
ชื่อเรนน่ามาจากไหนลูก
มาจากจังหวัดยโสธร
มาจากจังหวัดยโสธรเบื้องหน้าคือฝรั่งเนี่ย
แมนค่ะลูกครึ่งค่ะ
หนูลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งเยอรมันค่ะ
ลูกครึ่งเยอรมันไทย
แมนค่ะ
อีหล่าศิลป์หมอลำไหนยุติลูก
ได้ค่ะ
ห่วย เอามาคือ18ไหนใช่ละอังกฤษอยู่ไหนล่ะ อังกฤษยังไง
กำลัง กำลังจิตนั่งอยู่ข้างๆ
นี่อีนี่น้อยเนี่ยมันนาแต่อังกฤษมันมาพอกับเยอรมันอยู่นี่อ่ะบัดทีเนี้ย พอจูบ <laughs> บัดทีนี้
มาเป็นไงกับน้อง
อ่ะหนูจะมาในเพลงอะไรลูก
ห้อยใจบังไฟแสน
อ่ะ
โอ
ค่ะ
มา
้ย เพลง
ทางคุณจันวอนบอกว่า
ลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้อง
บ่ต้องลองดอกผ่านเลยบัดนี้
เอาสักตัว พอมอด
มั่นใจนะ ตัวใครตัวมัน อ่ะไปอาจารย์
อลิสดิ
เบิ่งฝรั่งเยอรมันฟ้อนพี่น้องปัตตานี ฟ้อนเป็นบ่เนาะ นี่ ลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวจะตัดแล้ว
หน้าตาและซุ้มเสียงถือว่าผ่าน แต่ว่าเสียงเดี๋ยวเบิ้งพี่น้องตัดสินอีกทีหนึ่งนะบอดเนาะนะครับว่าพี่น้องจะตัดสินยังไงบ้าง น้องอะไรนะลูก ลีน่าลีน่าจังนี่ติ
ปาดพี่น้องเพิ่นคือมาหลายแถสวีดัสสวัสดีครับ
ไป บอกมาหลายจังไดงานฟรีแหม่
ออกงานฟรีบ่ สมัยเซ็กเก็บสังกะสีดิ
จ้างก็ไม่ผู้ออกบ้าน
โอ้ยหลายคือเก่าแต่ไปเขาไปสุมองไอ้ยาสุมองนี่ล่ะ
อันนี้สาวน้อยจากเมืองยโสเนี่ยว่า
ไอ้ล่ะ
นี่แหละ
โอ้เอ้า
น้องลีน่า
โอ้ยดาราบ่นี่นี่
เอ้ายังว่าพี่น้องเขามานี่
คือพวกงามแท้
พี่น้องคอมเมนต์เขามานี่ รับถึงแต่ท่านได้ร้องหมดไหมเนาะเฮ็ดจังได
บ่
อ่ะเดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งอ่ะ
ผู้ลองไปมาหันนี่บ่
แม่นครับ
โอ้ใส่ได้อยู่ดิ
ใส่ได้
องค์ประกอบภาพรวมเป็นแต่ไปแสดงหนังแสดงละครน้ำโซเฟียแท้
เอา ว่ามันสิเป็นนางเอกมิวสิกติ
อายุกี่ปีลูก17 ปีบ่ลาวบ่อีสานได้อยังบ่
17อุ้งอิง บอกแล้วบอกอีสานเนาะ
ลูกเครื่องฝรั่ง
เยอรมัน
เอาเยอรมันโซเฟียอังกฤษบ่
ตัวพี่อังกฤษ
โอ้หมันเด้อ
โอ้มา
ลูกเครื่องเดี๋ยววะ อันนี้ก็ลูกเครื่องคืออันคอย
เครื่องไหน
ฮะ
เครื่องผู้ใด
เครื่องสารคามกับเครื่องขอนแก่น ไม่ใช่ภาคกับไม่ใช่การ
ไม่ใช่ภาพอยู่สามเหลี่ยม บรรยากาศอยู่บ้านแพง
เอาอันนี้เครื่องยังเนี่ย
ว่ามันเครื่องหมาเครื่องคน
นี่ดิ โอ้
โอ้ยยูทูบเบอร์ได้นี่
เขาก็ให้ท้ายเขาให้ท้ายถ้าช่องหลังอยู่ห่างทั้งหันน่ะมันลกช่องไงเขาท้ายแล้ว
โอ้ยจะสะเพนให้เราไทยรถเพราะยังไม่ได้
ถือเห็นหยังดูนี่
ไทยมาออกไหม
เขาจงเอาคนเต็ม
เอา
โอ้ย
ออก หูอยู่ว่าหวงอ่ะ
บ่ได้หวง
ไม่หางสั่น
ผู้ใดมากก็ถืออยู่เต็มห้านอยู่นี่ผู้เขาเจ้าก็ขลามมันเป็นคนว่าเป็นระเบียบเนาะ
อ่ะเอาคนต่อไปลูกมาให้พ่อโจฟังมาคนต่อไปหนูชื่ออะไรลูกมา เพราะอาจจะตัดนะลูกเพราะว่าบางทีเวลามัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฟังเป็นบางช่วง หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อจีนค่ะ จีนจารุวรรณค่ะ
น้องจีนมาจากไหนลูก
โอ้ ลูกเครื่องจีนอีกทีนี่
ไม่ใช่ชื่อเขา
โอ้เต
มาจากร้อยเอ็ดเท่านี่แหละค่ะอำเภอธวัชบุรีค่ะ
อำเภอใดลูก โอ้ปีนี้คือสีส่งสีมันลอยเอ็ดแท้
สาวน้อยวงสองคือเอาพยาคำผ่านกันมา
เอาส่งฝากวดแม่หาคนแม่นเหมือนได้เลยนี่
ว่า
ของพญาผ่านมาเลยนี่
วงสาวน้อยสองหอยมันตลอดเอ็ดว่ะ สงสัยเจ้าภาพปีหน้านี่หมานแท้
หากินหาอยู่จ่อๆเลยเนาะ
แมน
อาจจะได้เป็นโชว์พิเศษโชว์ลอยเอ็ดอันนี้หลานสิมาเพ่งอย่างลูก
ฮักลาที่ผาแต้มค่ะ
อ่ะอาจารย์มาหักล่า
ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่น้ำเด้อค่ะ
เดี๋ยวลองไปจักวักสองวัก ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่เนาะนี่เนาะได้หลังมึง
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา ดอกเนา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอบท่าถ่ายรูปหวานแล้วน้องลอยเบิดใจญาติบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นมา หาแต้มบอกลา กัน มาฟอนอาหารน้ำกันเด้อค่ะ
คอยสิเลี้ยงประมาณเข่าเมื่อละ10ปุ๋ยสิอยู่บ่
เอาลองเบิ่งกันเลย
รถบ้านจะบ่ออก10คันบุตรี โซ่ฮอดมือเปิดพกกันได
น้องอะไรนะลูก
จีนค่ะ
เดี๋ยวรอฟังข่าวอีกทีนึงเอามาคนต่อไปลูกมา
เอาน้องจีน โอเคลูกขอให้โชคดีจ้ะ
เพราะตอนนี้ท่านประธานมาถึงแล้วเอาอาจจะลองว่าจบแต่ละคนเนาะ
เอาพี่น้อง17,000กว่าคนชมสดๆเนาะ
ครับ
โอ้ยมันคือลูกอบตเนี่ย
<laughs>
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ
เจ้าขึ้นพ่อบอกนั่นปะ
ผมซื้อบอนซาพุนชัยแก้วหันเด้อครับผมลูกหลานชาวละเอ็ดนี่แหละครับ
บอก จากอำเภอไหนลูก
อำเภอโพนทองครับผม
โพนทองโอ้บอกไก่
มาหยังล่ะหำ
ลองเพลงครับผม
มาลองเพลงเนาะ
ครับผม
เจ้าขึ้นพ่อบอกกี่ปมมูเจ้าบอก
นั่นแล้ว
20 กว่าปีที่แล้วสิแหละ กี่ปม
เอาลองเพลงหยังลูก
แกงเรื่องจานสังหารใจครับ
อ่ะมา
อาจารย์ดนตรีครับ คีย์ F sharp ด้วยครับของ
ทวนแล้ว
โอ้
ไอ้แม็กซ์สุรศักดิ์ครับ
นี่มืออาชีพเขาเด้
นี่
บอกนักดนตรีพอได้ขี้นั่นขี้นี่ สั่งเอาปันอาหารตามสั่งไป
โอ้อาจารย์สุทินขึ้นยากเลยวันนี้ เห็นว่าโค้ดไอ้ยางสร้างเล่นมัน
ตั้งตีกลองอยู่หันก็15 16 ปีเนี่ย บอกแบ่
มันเถียงมันเถียงมันเถียงเดี๋ยวนี้
บอกแบ่น้อย
มันเถียงมันว่า15 16ก็ได้พอจะได้เมียแล้วว่าซั่น
ก็ จักปีวะลูก13
โอ้ย
อ่ะ
ไป
พอ11 12ก็ยกมือนะมูเทเล่เทเล่ ทวน เอา อีกหนึ่งศิลปินนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจบักลาเด้อ ทินเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยังลักลา วันนี้ที่แกงเหลืองจางทรมานหัวใจแท้โน นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขาไม่กลอง กันว่าอายมันอีโอ บ่แค่เลยน้อง สายตา คนเล มอง ละโบ สงสารในบ่ น้อง
อ่ะอาจารย์ไปเลยไปเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
สายตาอายที่เลี้ยว
ด้วยเวลาจำกัดอาจารย์เดินเลยครับอ่ะมาจังหวัดเร็วไหมลูกฟังฟังไป
ว่าน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง ลมวอยวอยมาตลอดตะวัน เราเคยดินเนอด้วยกันสองคนแต่วันนี้นะพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก้มเห็นเขากอดกันเคยสัมพันธ์แต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้น
อาจารย์เน่าอาจารย์เน่าไปยืนเบื้องยังหันด้วยนี่ คุณแม่ให้ฟังลูกฟังหลานเห็นไหมเอาให้อาจารย์เน่าลองวิเคราะห์
ฝากครับท่านพี่ครับผม
อาจารย์เน่าไม่อยากให้ความคิดเห็น
ห่วย จ้างมาเห็นหยังกันนะ
นะ
จ้างมาออกรายการโดยจะไปพี่น้องกันไล่สดทั่วโลกไหม
เดี๋ยวเจ้าตัวเดี๋ยวกลัวเจ้าตัวเขาจะเสียใจ
เอากระว่าไปตามความจริงแล้วให้อาจารย์เน่าเล่าตามความจริง
เสียงบอบบางเสียงบอบบางฝึกต้องฝึกอีกนานอีก
ครับ
นั่น
อายุเท่าไหร่คะ
นี่เห็นว่า
19ครับผม
19 ปีปีหน้าก็ 20ปีหน้าก็21ปีฮือ
ครับผม
เอาอันนี้พูดตามตรงนะครับเสียงน้องยังเบาอยู่นะลูก
อันนี้หัวหน้าเขาจะพิจารณาในลูกเด้อ พ่อแหลมว่ามันอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
ครับ
อย่าตรงทางไลน์ที่เอามาเอาขอรู้ชื่ออะไรลูก
ไป ลูก
สุบอลครับผม
อ๋อขอให้โชคดีนะครับมีหลายตำแหน่งที่เขาต้องรับนะลูกเด้อ
ครับ ครับ
ลองเพลงบ่คือไปหามัดหางบังไฟซอยยายแหลมบ่พอลูกไป
มันอาจจะเป็นไปได้เอาคนต่อไปลูกมา
ขอบคุณครับ
คนต่อไป
โอเคลูก เดี๋ยวพ่อพิจารณาเอาคนต่อ
สวัสดีค่
มาคนต่อไป
ไปจ้า
ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อน้องต้นเขาค่ะ มาจากอำเภอโพนทองค่ะ
เอามาแต่พ้นท้องคือกันคงสิบ่ไกลจากนี้นะลูกเนาะอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 16 ปีค่ะ
อ๋อมันคือมีตัวไว้นี่แต่บอดเจ้า
กับมันทัศนีแหละ
มาแต่สำนี อ่ะหนูชื่ออะไรนะลูก ต้นข้าว
ชื่อต้นเขาจ้ะ
โอเคหนูจะมาในเพลง
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
มาเกินจังหน่อยหนึ่งอาจารย์เราเดินเลยเด้อ ขอฟังเสียงให้เสียงขึ้น
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลดคอ รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา กัน
โอ้มันคือหยังคือจังเหมือนอะไรเธอเด้อเว้ย
คนนี้ก็เสียงแก้วเสียงแก้วเสียงเยอะอยู่
เออ
หน้าตาก็ใช้ได้
เห็นอวบอวบว่าได้ลูกหลานนี่นะลูกหลานนี่นะ
เอาสร้างแม่ไปแล้ว
ท่านนี้ <laughs>
เพราะแม่กูแม่
เอาอ่ะน้องต้นข้าวนะครับเออจ้ะ
น้องต้นข้าว เขาท่าลูกเขาท่า
เออโอเค
เทนสักหน่อยสักหน่อยพอดีพอดี
เออ
หน้าตา
อ่ะขอให้โชคดีอ่ะคนต่อไปลูกมา เวลาจำกัดเวลาจำกัด
เออ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
น้องสแตมค่ะ
น้องสแตมอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 18 ปีค่ะ
18 ปีล่ะมาแต่ใส่ลูก
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะอำเภอโพนทองค่ะ
ละเอียด มาจากพลท่องคือกัน อ่ะเพลงอะไรลูก
นั่นเห็นอวบอวบว่าได้ลูกหลานลูกหลานนี่ก็ได้
หลงมนต์คนสีซอค่ะ
อ่ะหลงมนต์มา
เอาเขายิ้มใส่พ่อใหญ่อยู่เว้ย เอ้ย เรียกว่าจะได้ค่อยเป็นตาหักเลย ยังดีเลยล่ะ
มนต์เสียงสอน เสียงสาว กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มใดหนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ หดสี สอง
นี่ยังตกใจเลยได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ อ่อนอีละอีอ่อนซอลงมนเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ จับแฟนผู้ใดเพิ่นสีทรงตา อยากเดละอยากมา
โอเคครับอันนี้ไม่ธรรมดา น้องสแตม
ซื้อยังก็ลูกซื้อสแตมบอก
แตมค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
18 ปีค่ะ
เอาคือกันแล้วก็ผู้เสียข่าว
เป็นพี่กับน้องกันค่ะ เป็นพี่กับน้องกันค่ะ
เอาผู้ใดสิเรียกแม่สนะ
เรียกแม่ทั้งสองเลยค่ะ
ขันมูเธอมาสิว่าอีแม่มาน้ำสิคืออยู่อีกกว่าที่เอา
เดี๋ยวอีหลานแม่เสือเขียวๆนี่ค่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ค่ะ
ไอ้แม่เสีย
โอ้ยกสิได้แม่คือวันหลับ
ได้แล้วยังหาเลยบ่ได้นั่ง
พ่อว่าล่ะ
โอ้ย
พ่ออยู่นั่นอยู่
พ่อมาได้มานั่งค่ะพ่ออยู่กรุงเทพค่ะ
เออ
พอดีมื้อพ่อไปหา
เหลืออยู่แล้วจ้ะ
เหลือไผ่ลูก
นี่จ้ะ
อันนี้หมดหรือยังที่มายืนเนี่ย
พ่อท่านเบิร์ดจ้ะ
เหลือ3 คน
เรียนจ้ะ
3 คนลงมานี่ พอโจพร้อม นะ
มีน้องแดนเซอร์อีกหนึ่งคนเอามาลูกมาเลยใส่ชุดมาเลย
เอาขึ้นไปก่อน
มีกองเชียร์มาด้วยข้างเวที
ไม่ยัง
นี่เป็นแดนเซอร์
นี่เหรอ40 คนบนหนูอยู่40 คนบนลูก มาใหม่ เอาของใหม่หน่อย
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ลูก
มึงจะสั่นไหมล่ะบัดเต้นมาสั่น
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแตงโมนะคะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จากอำเภอใดลูก มาแต่อำเภอไหน
อำเภอสำโรงค่ะ
โอ้อันบอกกันเขาไปอย่างยากกันดี
น้องแตงโม ว่ามันตกน้ำตายหรือว่าไง
อ่ะหนูจะมาได้เพลงอะไรลูก
นี่
เบอร์โทรเจ้าชู้ค่ะ
เอา มา
มันได้อย่างอยู่
โอ้ขอบคุณพี่น้องเมืองอยู่นี่สดๆ 21,000 คนชมสดๆนะครับที่สาวน้อยเพชรแพงเป็นเพจ
วันนี้ขออนุญาตไปยังพระอาจารย์นะครับวันนี้เป็นงานอายุวัฒนมงคลท่านเป็นงานวันเกิด
ครับ
นะครับวันนี้ ขอพิเศษวันนี้เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษออดิชั่น
ไอเจ็บเบอร์โทรมาจากสองผ้าป่าแล้วยังมาสิมาว่าที่ผ่านมาบ่เคยเห็นไผ
มันคือสั้นเลยนี่แม่แตงโม
แต่หนูก็บ่สั่นแบบนี้ได้
ว่าสั่นยังไงมันถือเขาฉีดยา
อ่ะ อันนี้ก็จะมาออดิชั่นเหรอลูกอ่ะมา
เอาพอโจยิ้มที่ล่ะ
เอา
สวัสดี
ส่งเสริมทุกคนเนี่ย
เคยเห็นแต่ผู้อื่นมาสมัครก็เห็นลูกน้องเจ้าของมาสมัครจังเทีย
แมนแมน
หนูชื่ออะไรลูกมา
หนูชื่อต้นหลิวค่ะ
น้องต้นหลิวอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีนี้19แล้วค่ะพ่อ
โอ้ ครับ รับป่ะรับป่ะ รับเลยนะ หนูมาจากอำเภอไหนลูก
หนูมาจากมอง30ค่ะพ่อ
อุบล
อุบล
เอา ยับไปทางคุณแล้วหนูจะมาในเพลงอะไรลูก
รถมอนิเตอร์มันบึ้ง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 นี่เนี่ยมอส
น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
น้ำตาหล่น น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาว
รถที่สูงให้เนาะ
ลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ลองลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องรัก สวย หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ทำดวงแดงหายนั้นไปได้แค่หน้าเจ้าไม่ได้มาเดินควง
มันโฮมกันแม่น้ำมันโฮมกันหลายสาย เอาผ่าน
ยังเหลืออยู่ดีค่ะ
นะเพื่อพระอีก อีหน่อยๆ3 อีเนี่ยมาหนีสันมา มาหนี
พ่อเอิญนี่ล่ะสามคนไม่เห็นหยังจ้ะ
มาแจกกันนี่
พ่อก็อยากฟังหล่าหลอกไม่บอกพ่อ
เหมือนไก่ย่ามหลอกพอแห้งแล้ววันที่9ก็สิครบรอบแล้ว วันที่9ครบรอบอะไร
ครบรอบเพลงหอบฝันค่ะ
หอบฝันมาหลังห่านตอนนี้เท่านี้เราพ่อโจ
28 ล้านวิว
28 ล้านวิววันที่ 9 ก็จะครบรอบ 1 ปีนะครับครบรอบวันเกิดหอบฝันมาหลังห่าน
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ซอยกันสนับสนุนนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้
ครับ
นะครับ
ก็จะครบรอบ
1 ปีแล้วครบรอบ1 ปี
ครบรอบ 1 ปี
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ VIU อ่านว่าวิวนะครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือผ่านเว็บไซต์ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
แจกเนาะวันนี้
ปกติแล้วนะครับเบื้องหนังเกาหลีเบื้องแต่ภาษาเกาหลี
ไม่ยัง
ฟังกับบอลลูนเรื่องอุ้งยิงดูหนังเรื่องอะไร
ชีวิตเพื่อชาติและดีเพื่อเธอค่ะเบิ่งปากเขาตีเงิน
ก็เบิ่งจนจบเรื่อง แต่ถ้าหนูเข้าไปแอปวิวหนูสามารถบอกเป็นภาษาอีสานได้เลย
ฟังภาษาอีสานก็ได้ค่ะ
ดูฟรีนะครับตอนนี้บัตรพรีเมียมนะครับมีทั้งหมดอยู่10 บัตร แจกฟรีครับ กติกามีอยู่ว่า
ผู้ใดมีแอปวิว
ใครเปิดแอปวิวมาแจกฟรี10ท่านนะครับกับบัตรพรีเมียมเอาลูกสาวไปอีพอคนละ2ใบ3ใบ
จ้าโอ้ยพ่อโหลดอยู่
เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆมาใครมีแอปวิวมานะครับเอาหักแพง
ใครมีนะฮะแจกฟรีนะฮะ
บัตรสวยๆเอาพ่อโจแจกน้ำลูกน้ำใครมีแอป
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
วิวนะครับโหลดเข้าไปทาง YouTube นะครับพี่น้อง
โหลดจากโทรศัพท์ได้เลย
โหลดจากโทรศัพท์ไปเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านดูสามารถดูเป็นแบบ ว่าวไทยก็ได้ว่าวอีสานก็ดีมีผู้ใดสิได้บ่น้องบ่ดีเนาะเปิดมาเลยนะครับเปิดหน้าจอมาเลย
กันพ่อภาษาจีนนี่บ่
มาแล้วเอา นั่นมาแล้วมาแล้วหนึ่งใบเอาเร็ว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 จะได้เปิด เข้ามาเปิดแอปเข้ามาครับเปิดแอปเข้ามาเลย เปิดแอปให้ดูหน้าหน่อย พี่มะโมถ่ายภาพด้วยนะจ๊ะนะครับ10ท่าน
วันนี้เราจะไลฟ์สดยันสว่างเลยนะครับ
ด้านโน้น มาใครเปิดแอปวิวมานะครับเปิดแอปวิวมา ใส่เอาหนังเหลืองๆก็ได้หรอกแสดงว่ามันขึ้นพอดีเนาะ จะเอาไม่มีเน็ตจะโอเคเอาหมดหรือยังลูก
ทำให้ลาเหลืออยู่3 ใบค่ะ
3 ใบกับน้องข้างแพง 2ใบเอามา
แล้วก็
นั่นมาจะเดินมาเลยครับเดินมาเลย ไหนนั่นไหนอีกคะนี่เอามา วันนี้แจกฟรีนะครับผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณครับหลายท่านเด้อเกษตรกรเฮ้านะครับแลนของบ้านเฮ้าเห็นวันเขาอยากให้เดินรากดีครับใบเขียวทนต้นแข็งแรงต้องปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเลยนะครับอ่ะใกล้เหมือนไปใกล้เหมือนไป
แม่ค่ะ
เอาสดๆนะครับนักแสดงของเฮ้านะครับ
เหลือ 2ใบค่ะ
สดๆนะครับทีมงานที่มาออดิชั่นอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปบอกกันอยู่ข้างหลัง เนาะใกล้จะถึงแล้ว
พ่อของหลาพ่อท่านออกอยู่2 ใบ
เอาใครยังไม่มีมาแล้วนั่นเนี่ยสองส่วนสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับใครที่ยังไม่ได้นะครับหอมสดชื่นนานฟองสบู่เยอะนะครับผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้3ก้อน100นะครับปกติแล้วก้อนละ 38-40 บาทเซตนี้นะครับถ้าซื้อทั่วไปอยู่ที่120 บาทแต่วันนี้นะครับ100 บาทแถมก้อนหน่อยๆพี่น้องทดลองใส่น้ำยกมือบอกมือเรียกได้เลยนะครับกับทีมงานเฮ้าเดี๋ยวพนักงานยางไปหาพี่หาน้องหอดหมองหอดวัน
ครับ
100 บาทเท่านั้นอ่ะพ่อโจ
มื้ออื่นพอกันที่บ้านคุ้มค่ำครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ถิ่นที่มีต้นหอมปลูกหอมกระเทียม
ครับ แล้วก็ฝากพี่น้องวันที่9นะครับ
เออ
วันที่9นะครับผลงานเพลง คนเมากับมีหัวใจนะครับ cover โดยน้องปันปัน
อ๋อ
กำลังใจเตรียมถล่มแช่กัน
ครับผม
ในวันที่9นะครับที่ YouTube ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เลิกงามย่ำดี
แม่นครับแล้วก็วันที่12เป็นซิงเกิลใหม่ของสู่สายใย
เพราะว่าน้อง เพลง
สาวซ้ำใยใจแตกครับ
นี่มีแต่เพลงดีๆ
ส่วนของอุ๋งอิ๋งเฟียสกับพี่จินตลา
ครับ
นะครับซื้อเพลงยังก็ลูกบอสร้างว่าสมหัก
สร้างบ่สมน้องฮักค่ะ
สร้างว่าสม
แม่นค่ะ
สร้างผสมน้องหัก
แม่นครับเพลงใหม่กับพี่จินตลาบุญลาภนะครับพี่น้องโปรด
อ่ะจะฟังกันเลย ครับผม เอาเป็นว่านะครับได้เวลาแล้วนะครับกราบเรียนเชิญไปยังคณะกรรมการนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาในงานให้พี่น้องได้รับทราบนะครับกราบเรียนเชิญข้างบนเลยนะครับ
ตอนนี้เราไลฟ์สดที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวเราก็ที่ YouTube นะครับจะเป็นช่องแสดงสด